MARU SHOP ร้านบริการรับเติม Robux ราคาถูก gift game pass map ต่างๆ และยังมีสัตว์ map Grow a Garden ขายอีกด้วย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม Skythunderz กันอีกเช่นเคย กันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กันใน map ของ Basketball Zero นะครับ อัปเดตในวันนี้นะเป็นอัปเดตสไตล์ใหม่นั่นก็คือสไตล์ของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับโจ๊กเกอร์ก็ตามชื่อนะครับก็มาจากอ่า ดี ซี นั่นแหละเนาะเป็นตัวละครโจ๊กเกอร์นั่นเองแล้วก็อย่างแรกครับเราเข้าเกมมานะครับ เข้าเกมมาอย่างแรกเลยมี bundle ใหม่นะครับ ก็ซื้อได้นะครับ มาซื้อกันได้นะครับ คุ้มอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ครับ มีงบประมาณนะครับ ก็ซื้อได้หกร้อย Robux เพราะว่าของในนี้คุ้มอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงคุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็มี quest นะครับ Joker quest นะครับ ก็ตาม quest เลยครับ ก็เนี่ยครับ มี quest ให้ทำนะครับ ก็ score ห้า point score ยี่สิบ point score สิบห้า point in one match นะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็เนี่ยมีอ่า emote นะครับ emote floating balloon อันนี้น่าจะเป็นของสวมใส่นะครับไอ้พวกนี้น่าจะของสวมใส่ Joker cape ของสวมใส่แล้วก็ emote bang แล้วก็อันนี้น่าจะเอฟเฟกด้วยแล้วก็อะไรเนี่ย lucky spin ยี่สิบนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าได้อะไรยังไงนะครับ ก็ไปเล่นกันเองแล้วกันนะแต่แต่มันเขียนอย่างงั้นน่าจะมี lucky spin ยี่สิบ อันนะครับ น่าจะให้นะ อันนี้ผมว่ามันน่าจะแจกนะครับผมไม่ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอัปเดตนะครับ ทุกอาทิตย์ก็จะมี bundle ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่นะไม่ไม่ไม่ได้กดซื้อนะครับ ดู preview อืมอันนี้ถ้าถามนะ ไม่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 คุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มสองร้อยสี่สิบเก้า Robux เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ แต่ก็ปั่นดีนะครับ อันนี้ก็เป็น emote โผล่มาจากกล่องนะครับ Jack in the emote อันนี้ก็ เอ่อ cosmetic นะครับ เป็ดอยู่บนหัวนะครับ แล้วก็การ์ดโจ๊กเกอร์นะครับ สกอร์หลังนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะส่วนสไตล์นะครับ สไตล์ใหม่ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็น limited style นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น lucky spin ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็เพิ่ม rate กันได้นะครับ แล้วก็โซนนะครับ มีโซนใหม่เหมือนกัน โซนนั่นก็คือโซน ห้าห้า นะครับโซนหัวเราะนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Code นะครับ อ่ะ Code นะครับ Code ห้าห้า เหมือนกันนะครับ ห้าห้า นะครับเออ Code ขำนั่นแหละนะครับ ใส่กันได้ อ่าได้ ยี่สิบ lucky style spin กับ ยี่สิบ lucky zone spin นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในส่วนของสไตล์โจ๊กเกอร์กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนโซนก็อาจจะรีวิวหรืออาจจะไม่รีวิวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับ มาในส่วนของ skill แรกของโจ๊กเกอร์นะครับ skill แรกนะครับ skill C skill Smoke Trick skill นี้ก็คือมันจะมีทั้ง off ball แล้วก็มีบอลคือ on ball กับ off ball นะครับ ถ้าเรามีบอลนะครับ กด C ปุ๊บ เราจะล่องหนนะครับ แบบล่องหนไปเลยนะครับศัตรูก็จะไม่เห็นเราเหมือนกันเนี่ยครับมันจะล่องหนแบบ ล่องหนไปเลยนะครับศัตรูไม่เห็นเรา แต่ว่า ถ้าระหว่างเราล่องหนนะครับ แล้วเขา steal เรา คือเขาก็ยัง steal ได้นะครับเขาก็ยัง steal ได้ ถ้าเราไม่เลี้ยงอะนะ เนี่ยเดี๋ยวผมล่องหนหน้าเพื่อนผม อ่ะหน้าเนตใช่ไหมมันก็จะโดน steal นะครับโดน steal ได้เหมือนกัน ก็คือมันแค่ล่องหนเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ immune แบบว่า ต้านต้าน steal ต้านบล็อกต้านอะไรนะครับ โอเค ส่วน skill ที่สองนะครับ skill Life Breaker skill เลี้ยงนะครับ อันนี้แค่เลี้ยงผ่านนะไม่มีอะไรเลย เนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามล้มแล้วก็เลี้ยงไปฝั่งขวานะครับ ไปฝั่งเดียวด้วยนะครับ ไปแค่ฝั่งเดียวด้วยเดี๋ยวผมลองหันทางนี้ดูนะครับ เนี่ยก็ไม่ไปนะครับ ไปแค่ฝั่งขวาเหมือนเดิม อันนี้คือไม่ไม่จำเป็นต้องมีศัตรูนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็จะเลี้ยงได้นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เป็น skill skill C นะครับ เป็น skill Wild Card อันนี้เป็น skill ดึงบอลนะครับ ก็คือมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดึงบอลมาหาเรา อ่านี่ผม fail นะครับเนี่ย fail มันก็จะดึงไม่ติดนะครับ แล้วก็มันจะมี global cooldown นะครับ สิบ วิ คือ global cooldown นานเอ่อคือการไม่ให้คนใช้สแปมใช้ skill นี้นั่นแหละนะครับผม แล้วก็ต้องนะครับ ใช้ได้ตอนบอลหล่นเกิน ห้า วินั่นเองนะครับผม อ่ะผมดึงอีกรอบนึงอ่ะรอบนี้ติดนะครับเนี่ยมันจะดึงบอลกลับมาอย่างนี้เลย นะครับ แต่เท่าที่ผมอ่านดูอ่ะ คือมันจะมีมากกว่านี้ไปแต่ผมมาลองกับเนตละไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้นะครับ คือมันมีแค่นี้ครับมันมีแค่ดึงบอลผมก็งงเหมือนกันว่ามันมัน bug หรืออะไรหรือเปล่าทำไมผม ใช้ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือพวกผมลองกันแล้ว อันนี้ใครยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆอ่ะต่อไปจะเป็นส่วนของ Awake ละ อันนี้ไปไวหน่อยครับว่า skill มันมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับเนาะ ส่วนนี้ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมลองกันแล้วก็คือ ถ้าสมมติศัตรูมีบอลอยู่อย่างเงี้ย เราจะสามารถดึงได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นดึงแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวสมมติผม steal ใช่ไหมผมกำลังถือบอลอยู่แล้วโดน steal ไปนะครับเดี๋ยวผมให้เนส steal อ่ะ เนส steal ไป ผมกด C นะครับเห็นไหมมันจะดึงมันจะดึงบอลกลับมาได้นะครับ ก็คือถ้าเราเสียบอลอะเอาง่ายคือ เราทำอะไรก็ช่างครับ เราโดนบล็อกหรือเราโดน steal นะครับ เราเสียบอลนะครับจะให้เราดึงบอลกลับมาหาเราได้แต่คือมันก็สุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดี นะครับเนาะอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไป ในส่วนของ Awake ต่อละนะครับอ่ะ Awake เดี๋ยวให้ดู cutscene กันว่าเป็นยังไงนะครับ
Miss me, sunshine? Of course you do. And now for my favorite. Well, well, looks like the circus came to town. Hope you bought tickets. You ever play with toys? Showtime.
โอเคนะครับ skill ที่เปลี่ยนไปนะครับ skill แรกนั่นคือ skill C นะครับ skill Trick Mirror skill นี้คือสร้างร่างปลอมขึ้นมานะครับ อ่าสร้างร่างปลอมมาร่างปลอมอยู่ขวาเนตอยู่ขวา
Take a guess.
อ่าถ้าถ้าร่างจริงโดน steal ก็คือก็โดน steal ปกตินะครับเดี๋ยวให้ให้เนส steal เนส steal อ่าอันนั้น อันนั้นคือถ้าถ้า steal ร่างปลอมมันจะโดน stun แล้วก็ล้มนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ไอ้ไอ้ขวาขวาขวาเนส <laughs> ครับก็คือถ้าถ้าถ้า steal ตัวจริงก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ย skill ตัวปลอมมันก็จะล้มนะครับ
Take a guess. Not me.
ไม่ไม่ขวานี้สิ
Which one's real? Take a
นะครับอ่ะถ้า steal ตัวจริงก็ตัวปลอมก็หายนะครับ แค่นี้เลยนะครับอ่ะส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ skill อ่า Ducky skill นี้ก็เป็น cutscene นะครับการันตีสามแต้มนะครับ อันนี้เออมันเหมือนจะ bug นะครับ คือมันเขียนบอกว่า too close to hoop แบบแต่ว่าต้องต้องใช้ตรงห่วง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม
Catch. Guess not. Show's over.
มันสามแต้มใช่ไหมเน็ตอ่ะเหมือน
ต้องต้องยืนเส้นสามแต้ม
เหมือนจะสามแต้มนะครับเมื่อกี้ ผมไม่ชัวร์นะเมื่อกี้มันสามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองใช้อีกรอบหนึ่งนะให้ดูว่ามันสามไหมเมื่อกี้ผมเจ็ดแต้มนะครับเดี๋ยวลองดูพร้อมกันเลยว่ามันสามแต้มไหม
You ever play with toys? Catch. Guess not. Show's over.
อ่าสองแต้มนะครับ ผมไม่รู้มันทำสามแต้มหรือเปล่าอาจจะได้แหละนะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปลองกันเองแล้วกันนะครับผม โอเค โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสไตล์โจ๊กเกอร์นะครับ ส่วนโซนนะครับ โซนนี้ก็เอาจริงนะ ผมสุ่มไม่ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังกันว่ามันทำงานยังไงก็คืออ่าจะได้ extra pump fake อันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่า extra pump fake คืออะไรคือเราน่าจะกด pump fake ได้สองรอบแบบ pump fake ทีนึงแล้วเดินได้นะครับ แล้วก็อ่า pump fake อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเออนั่นแหละน่าที่ผมหมายถึงก็คือน่าจะ pump fake ได้สองรอบนั่นเองนะครับ ส่วนอันหนึ่งก็คือ ถ้าอะไรเนี่ยศัตรูอยู่ในระยะนะครับ จะทำให้ cooldown นานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า cooldown อะไรอาจจะ cooldown skill หรือ cooldown การยิงการทำท่าต่างๆ แบบการเลี้ยงกันอะไรนานขึ้นหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปลองกันเองนะครับ อันนี้ผมผมลองให้ไม่ได้จริงขออภัยด้วย แล้วก็โดดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ dunk ไกลขึ้นนะครับ เท่านี้เลยนะครับสำหรับโซนของไอ้ห้าห้าโซนนะครับ ที่เป็นโซน limited นั่นเองนะครับเนาะก็มาสุ่มกันได้นะครับน่าโอ้ผมว่าโกงแหละ pump fake ได้สองทีนะครับ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับให้ไปสู่ พันห้าร้อย sub หรือ สองพัน sub นะครับอาจจะได้เจอกันทำคลิปกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ